โคตรมึนเลยแบบ
เอามันตายแล้วนี่หว่านั่นน่ะตายแล้วน่ะคนหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วตัวนึงต้อมบุกเลยไอ้โตไอ้โต ต้อมบุกเลยบุกเลย
เอกตายแล้วเหรอ
เออ
ไหนโซไหนโซ
กดมาเลยกดมาเลย
เหลือไอ้โซบุกเลยบุกเลย
ทำไมต้องทำร้ายเอกด้วย
เหลือไอ้โซเหลือไอ้โซบุกเลย
เหลือไอโซไอโซเหลือไอโซเนี่ยไอโซวิ่งใหญ่เลย
ไอ้โซอยู่ไหนไอ้สัตว์
ไม่บอกไม่บอกอยู่ตรงไหนหาเอา
ตามแล้ว
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไอโซมึงจะไม่ได้ตายเพราะคนมึงจะตายเพราะผีดอกกูดูดวงมึงแล้วเนี่ยเป็นไง
เฮ้ย เอกโดนตัดออกจากเกมแล้วนะเอกตายนะ
เอก
เอก
แบงค์ไอ้
ตายแล้วเจ
เอกด้วย
แบงค์ไอ้โตมันติดพิษแบงค์
วิเจวิไปเก็บของให้เอกหน่อยเจ๊ของมันจะหายเปล่า
ไหนอะ
ไม่หายหรอกมั้ง
โตจะตายแล้ว
ไป
ไอโซอยู่ไหนวะ
ดุยดุยดุยค่ายโซแล้วค่ายโซ
จบ เอาตังค่ะ ชุดเอก
เรียบร้อยโซตายแล้ว
ไอ้สัตว์เลือดเหลืออะไรเลือดเหลืออะไรเลือดเหลืออะไร
เหลือตีเหลือแค่ตี
ไอโซตายว่ะ
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
ว้ายกากไอ้เหี้ยกาก
โซแพ้ตายเลยแล้วก็ทั้งทีมมีดอก
ตอบฆ่าผีกันฆ่าผีกัน
ดูชุดเอกค่ะ
เดินมาได้แล้วค่ะ
เฮ้ยผีตามไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวเก็บให้เก็บให้
เออเดี๋ยวยิงให้
เก็บผี ต้องยิงผีดิ
เฮ้ย
ลิง
เฮ้ยขึ้นมาไงวะ
อ้าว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 ผีขึ้นรถค่ะ
ผีขึ้นมาไงวะไอ้สัตว์
เราตีเองก่อนเราตีเองก่อนเดี๋ยวเพื่อเผลอยิง
ไอ้แบงค์ผีมันขึ้นมาไงอะ
มันบักเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไอ้สัตว์ อ้าวอ้าวได้
อะไรวะ
ได้
อะไรอ่ะเอ้ามีอะไรกันอ่ะทุกคน
ได
อ้าวไอ้
้
อ้าว
เหี้ย
เอ้ยอย่าเก็บแม็กซีกูนะไอ้สัตว์
เอ้ย เออไม่เป็นไร
ใครตีกู อ๋อ
ไอ้เหี้ยใครตายคนมันอะ
ตบมือตาย
<laughs>
วิ่ง
เก็บของเก็บของ
ได
เฮ้ย้
พอได้ต้องเติมไปปฏิบัติได้
อะไร เฮ้ยกูไม่ได้ทำจริงนะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเพียงภาพลวงตาไอ้เฮีย
เฮ้ยใครเก็บปืนกู
เจวีเก็บ
ไอ้สัตว์เอาปืนกูมา
ไอเอกออกห่างแล้วไอเอก
มึงเอาวางลงมาเลยนะ อย่านะ
เหี้ยสี่ทีเลยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
เอาเจวีเป็นไรตา
เหี้ยตกใจ เหี้ยตก
มึงจะไปไหน
อ่ะกูยิงนะ
ไอ้เชี่ยยิงเชี่ยอะไรล่ะอีสัตว์มึงเอาของ
เดี๋ยวก่อนนี้แป๊บนึง
เอาไอ้ที่มาแปะผ้าพันแผลมาเลยสัตว์กูจะตาย
โตไม่เล่นเลยเหี้ยเลิกเลย
เอาไปไปเนี่ยไม่รับมาเก็บไป เอกชนตี้ดิเอกไอ้สัตว์
เรื่องใครวะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย เอากูยิงนะกูยิงนะ
ยิงทำเหี้ยอะไรวะ
ไอสัตว์มึงเดินมาหาแม่มึงเหรอ ได้ได้
ไอ้สัตว์เอาเหรอไอ้สัตว์เอาไอ้สัตว์เอาเหรอไอ้สัตว์เอาเหรอไอ้สัตว์ต้อง
พอไอสัตว์กูจะตาย กูขี้เกียจเก็บของ
ไอ้สัตว์ต้องไอ้เหี้ยต้องไอ้สัตว์เอาใช่ไหมไอ้สัตว์เอาใช่ไหมต้องเอาใช่ไหมเอาเหรอไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงสู้กูได้เหรอไอ้ตั้ม
เก็บของค่ะเก็บของ
แหมบอยกูไม่ได้ยิงหรอกไอ้เหี้ยเก็บให้กูด้วยไอสัตว์ไม่สนนะ กูไม่สนนะไอสัตว์จริงๆ